บันได ประตูแรกนะ ได้สองข้าง เป็นความผิดของผมเนาะผมเป็นพิธีกรก็ลืมบอกพี่น้องสามชุกไปบอกว่าเวลาเราไป เปิดขันหมากเนาะเวลาเปิดทางเข้ามาเขาจะเอาทองให้ใช่ไหมท่านก็ให้ซองเอาทองกลับบ้านสิ โอ้ตอนนี้มันช้าไปแล้ว ช้าไปแล้วเนาะถ้าช้าไปแล้วขอโทษด้วยความผิดพิธีกรนะครับ โดยปกติส่งซองก็รับทองกลับบ้านนะนั่นแหละ ตอนนี้เปิดไปแล้วนะครับและเปิดห้องได้แล้วนะ สำหรับคุณนี้ชื่นชมมาชื่นชมจริงๆนะครับโดยเฉพาะน้องนิวนะครับ สนุกสนานกันไปนะครับเปิดสามชุกนะครับก็ เปิดเข้ามาเดินเข้ามากันไปเรื่อยๆกันนะครับโดยเฉพาะเจอออนเอนะเพิ่มเป็นสามนะครับ บอกว่าเปิดสามชุกเอวดีแค่ไหน เดี๋ยวเอาตัวเอวให้ดูหน่อย และตอนนี้นะครับก็ เปิดเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สำหรับประตูนี้นะครับมีปัญหานิดหน่อยนะครับถามมาทำไมนะครับ ซองเดียวไม่ได้ต้องสองซองนะครับและมีการโชว์พลังด้วยนะครับ โอ้ อ๋อโชว์เอวด้วยนะโชว์เอว โอ้ยอดข้ามนะเพื่อน้องตาจะไงก็แล้วแต่ที่นิวทำได้ โอ้โห ไม่แอนแล้วเต้นข้ามมา โอ้โหไม่ธรรมดาเดี๋ยวให้ลองล้างเท้าให้พี่ทีนะครับให้ลองล้างเท้าให้พี่ก่อน ดีมากเลย ถือว่า แค่นั้นครับ ยัง แต่ที่นิวมีอะไรให้น้องไหมน้องอุตส่าห์ล้างเท้าให้ มีไหมอ๋อคุณแม่จัดเองนะครับ คุณแม่จัดให้นะครับ เดี๋ยวทางด้านขนมนะครับ ขนมส่วนหนึ่งขอตั้งไว้บนโต๊ะเห็นไหมครับเห็นโต๊ะไหมครับเห็นโต๊ะอยู่ด้านนอกไหมครับและเข้ามาเขาจะมีมอบให้ในถาดนะครับว่าจะเป็นซ้ายขวาคือมากี่ถาดก็แล้วแต่นะครับในนั้นเดี๋ยวฝ่ายเจ้าสาวเขาจะใส่เป็นสบู่ให้เป็นของสำรวยนะครับ ท่านวางคอท่านวางถาดวางของแล้วก็รับของสำรวยกลับบ้านด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวทีครับเชิญรับทองนะครับ ข้างหน้าลูกข้างหน้าตรงนู้นตรงนู้น นั่นเลยนะใส่ตรงนั้นเลยลูกถาดแรกเลยนะแต่ตรงนั้นล่ะนะครับเพราะขนมบางส่วนก็ขออนุญาตเข้าได้แทนนะครับเราเข้ามาคงไม่หมดแน่แท้นะครับวันนี้เข้าใจได้
โห โห
ขอให้รวยกันทุกคนตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงเตี่ยทวนทองกำลังเปิดขันหมาก ขันเงินขันทอง นะครับขันหมากเอก ให้กับ เจ้าบ่าวเจ้าสาว เจ้าสาวนามว่าพัทรมนอุ่นใจ ส่วนเจ้าบ่าว ครับส่วนเจ้าบ่าวหนุ่มรูปงามนามก็เพาะนะครับนามว่าพานุพันธ์นะครับหรือน้องนิวนะครับ ซึ่งนำขบวนมาโดยคุณพ่อธีรยุทธ์และคุณแม่พรชนกนะครับฝ่ายเจ้าบ่าวท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับนะครับในช่วงที่เปิดขันหมากนะครับตรงนี้ก็เรียนเชิญนะครับได้รับประทานนะครับทางด้านข้าวหวานได้เลยนะครับวันนี้ก็จัดเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับหยิบจับรับประทานกันได้ตามอัธยาศัยนะครับสำหรับนักโดยทางด้านทีมงานคุณภาพนะครับของบ้านสามเหลี่ยมนะครับ วันนี้เราจัดงานณสถานที่นะครับเคหสถานบ้านของ